จากกรณีที่ชาวเมียนมาจำนวนหลายคนนะครับได้ออกมานัดรวมตัวกันในพื้นที่สำคัญของประเทศไทย เพื่อเรียกร้องในสิทธิต่างๆ ให้กับชาวเมียนมาหรือชาวพม่า ซึ่งสามารถสรุปได้ 10 ข้อดังนี้ครับ 1 เลย นักการเมืองพม่าสามารถที่จะลี้ภัยที่ประเทศไทยได้ โดยที่ไม่ต้องออกบัตรประจำตัวฮะ2คือแรงงานพม่าที่ไทยเนี่ยสามารถจะมีที่อยู่อาศัยได้ถูกต้องตามกฎหมาย เพียงแค่บัตร1ใบ คืออยากได้บัตรคล้ายๆบัตรประชาชนครับที่บัตรใบเดียวเนี่ยทำอะไรก็ได้ แล้วก็เอาไปทำธุรกรรมอะไรก็ได้ โดยที่ถูกกฎหมาย 3 คือลูกหลานของแรงงานชาวเมียนมาที่เกิดและเติบโตในไทย สามารถได้รับการศึกษาในไทย และฝึกทักษะทำงานในไทยได้ถูกต้องตามกฎหมาย 4 ครับเรียกร้องขอบัตรคนแก่ หรือบัตรผู้สูงอายุให้กับผู้สูงอายุชาวเมียนมาในไทย 5 ฮะขอให้ตัวแทนพม่าสามารถอาศัยอยู่ในไทยได้โดยถูกต้องไม่ผิดกฎหมาย 6 ครับเรียกร้องขอให้พลเมืองชาวเมียนมาสามารถต่อใบอนุญาตและอาศัยในไทยได้เพิ่มขึ้น 7 ครับเรียกร้องให้มีการระดมทุนเพื่อช่วยเหลือแรงงานชาวเมียนมาได้ถูกต้องตามกฎหมาย 8 ฮะประชาชนชาวเมียนมาสามารถสร้างสหภาพอิสระในไทยได้ 9 ขอให้แรงงานชาวเมียนมาในไทยได้รับอิสระในทุกๆด้าน และข้อที่ 10 ครับเรียกร้องขอให้แรงงานชาวเมียนมาสามารถเปลี่ยนที่จะทำอะไรก็ได้ หรือเปลี่ยนงานอะไรก็ได้แบบอิสระในประเทศไทย ต้องบอกนะครับว่าจากกรณีดังกล่าวเนี่ยก็สร้างความไม่พอใจให้กับคนไทยเป็นอย่างมาก เพราะมองว่าเนี่ยอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้ามาแย่งงานคนไทย และอาจเป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงทำให้คนไทยนั้นตกงานเพิ่มมากขึ้น มีอะไรก็ต้องบอกนะครับว่าในปัจจุบันนี้คนไทยหลายคนตกงานกันเป็นจำนวนมาก เนื่องจากว่างานน้อยแต่ว่าคนเยอะ อย่างไรก็ตามครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นจุดหมายปลายทางของชาวเมียนมารวมไปถึงเพื่อนบ้านใกล้เคียงกับเรา อย่างเช่นลาวและก็กัมพูชาครับในเรื่องราวของเหตุผลนะครับเป็นเพราะว่าประเทศไทยนั้นมีการปกครองที่ดีกว่ารวมไปถึงค่าแรงที่สูงกว่า การเดินทางที่สะดวกสบายกว่า การกินการอยู่ที่ดีกว่า อีกทั้งมีวัฒนธรรมที่มีความคล้ายคลึงกันกับพวกเขา และก็มีชายแดนที่ติดต่อกับประเทศของเขาอีกด้วย ดังนั้นทำให้การเดินทางกลับบ้านเป็นเรื่องที่สะดวก นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำไมพวกเขาเลือกประเทศไทย ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าในช่วงระยะเวลา 1-2 ปีที่ผ่านมานั้น ประเทศเมียนมาเองก็มีปัญหาเรื่องราวทางการเมืองอย่างรุนแรงทำให้ผู้นำพม่าเองนะครับหรือว่าเมียนมาปัจจุบันเนี่ยก็มีการออกกฎหมายมากมายครับเพื่อบังคับใช้ให้กับชาวเมียนมาโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ให้ทำงานและอาศัยในประเทศของตัวเอง รวมไปถึงได้ออกกฎหมายครับบังคับให้พลเมืองชนรุ่นใหม่เนี่ยได้เข้ารับการเกณฑ์ทหารเพื่อออกมาปกป้องประเทศจากกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ในประเทศของตัวเอง และกฎหมายดังกล่าวครับก็สร้างความไม่พอใจให้กับชาวเมียนมาจำนวนมาก จึงมีการอพยพเข้ามาของชาวเมียนมาเพิ่มมากขึ้นในไทยนะครับจะว่าเป็นการหลีกเลี่ยงการเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพก็ได้ หรือจะเรียกว่าง่ายๆ ก็คือเป็นการหนีทหารนั่นแหละนะครับเพราะว่าชาวเมียนมาหลายคนเนี่ยก็มองว่า พวกเขาไม่ต้องการที่จะเป็นทาสของผู้นำอีกต่อไป เหตุผลก็เป็นเพราะความไม่เป็นธรรมในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาในประเทศเมียนมานั่นแหละฮะ ดังนั้นสิ่งที่พวกเขาทำได้ก็คือการอพยพมาทำงานในประเทศไทย ส่วนเหตุผลก็อย่างที่เรียนไปข้างต้นเลยครับ เพราะว่ามันใกล้กัน อย่างไรก็ตามครับ เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่านายจ้างในไทยนั้นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่พยายามหาแรงงานไปทำงานด้วย เพราะว่าหากเราไปสำรวจในกลุ่มโลกออนไลน์นะครับก็จะพบว่ามีนายจ้างชาวไทยจำนวนมากที่โพสต์และรับสมัครแรงงานชาวเมียนมาไว้เป็นจำนวนมาก ดังนั้นก็อาจจะบอกได้นะครับว่าแรงงานชาวเมียนมาก็อาจเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของนายจ้างในหลายคน ตั้งแต่เข้ามาเม้นในกลุ่มนะครับมีการโพสต์ตามหาแรงงานชาวกัมพูชาชาวลาว แล้วก็รวมไปถึงชาวเมียนมาและต้องบอกนะครับว่าการรับสมัครครั้งหนึ่งนั้น รับสมัครจำนวนมากซะด้วย และเมื่อเราไปส่องดูนะครับก็จะพบว่างานที่เข้ารับมักจะเป็นงานประเภทแรงงานครับอย่างเช่นเด็กเสิร์ฟพนักงานทำความสะอาด พนักงานล้างจาน หรือแม้กระทั่งพี่เลี้ยงเด็ก นอกจากนี้ก็ยังมีนายหน้าที่เข้ามาโพสต์ในกลุ่มดังกล่าว เพื่อสอบถามถึงจำนวนแรงงานที่ต้องการ คนกลุ่มนี้สามารถไปหามาให้เพิ่มเติมได้ ดังนั้นเราปฏิเสธไม่ได้ว่าแรงงานเมียนมากลายเป็นส่วนหนึ่งของนายจ้างในไทยไปแล้วบางส่วนนะครับ สิ่งเหล่านี้เองก็ทำให้การอพยพเข้ามาของแรงงานชาวเมียนมาค่อยๆเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะจากการอพยพเรื่องราวทางการเมือง และส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากความต้องการของนายจ้างในไทยในปัจจุบัน ต้องบอกนะครับว่าในปัจจุบันนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีแรงงานชาวเมียนมาที่เข้ามาถูกต้องตามกฎหมาย และผิดกฎหมาย และก็มีบางส่วนนะครับตอนแรกเนี่ยเข้ามาถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมกับใบอนุญาต แต่ว่าปัจจุบันนี้บางคนเนี่ยนะฮะก็ใบอนุญาตหมดอายุไปแล้ว ก็ไม่ดำเนินการต่อ และก็ไม่กลับก็แอบทำแบบผิดกฎหมายต่อไปนั่นเองครับต้องบอกนะครับว่าการเข้ามาของแรงงานพม่าเหล่านี้ ก็กลายเป็นปัญหาสะสมจำนวนแรงงานก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ รวมไปถึงบางส่วนก็ได้มีการเพิ่มจำนวนประชากร มีการส่งบุตรหลานเข้ารับการศึกษาในประเทศไทย ใช้สิทธิต่างๆ ในประเทศไทย เลยมีคนไทยบางส่วนครับมองว่านี่เป็นการใช้ภาษีของประชาชนคนไทยโดยไร้เหตุผล คนไทยจำนวนหนึ่งได้ออกมาเรียกร้อง ให้รัฐบาลไทยรีบแก้ไขปัญหาตรงนี้ เพราะมันมีการนำภาษีของคนไทยจำนวนมาก ไปใช้รักษาหรืออำนวยความสะดวกให้กับแรงงานชาวเมียนมาหรือว่าต่างด้าวเหล่านี้ โดยที่คนไทยหลายคนแทบจะมองว่าไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย และนี่คือการเสียภาษีโดยสิ้นเปลืองมากที่สุด อย่างไรก็ตามครับต้องบอกว่าจากการเรียกร้องของกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็พบนะครับว่ามีบางส่วนได้โพสต์ลงหน้าโซเชียลว่าพวกเขาตกงาน และกำลังมองหางานใหม่ ขอร้องคนไทยและนายจ้างชาวไทย ได้โปรดเห็นใจพวกเขา และได้โปรดรับพวกเขาเข้าทำงานตามปกติ โพสต์ดังกล่าวนะครับ ได้มีคนเข้ามากดแชร์ และคอมเมนต์ไว้เป็นจำนวนมาก แน่นอนครับว่าก็มีคนไทยหลายคนเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดความเห็นที่ไม่พอใจเกี่ยวกับสิทธิที่แรงงานชาวเมียนมาได้ออกไปเรียกร้องครับ อย่างคอมเมนต์แรกนะครับเขาได้บอกเอาไว้ว่าต้องเข้าใจฐานะของตัวเองก่อนนะครับ ว่าคนพม่าที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยหรือประเทศไหน ก็เป็นบุคคลต่างด้าว ไม่ใช่คนไทย มาทำงานในไทย ก็อยู่ภายใต้กฎหมายไทย จะมาเรียกร้องสิทธิต่างๆ เหมือนคนไทย เป็นไปไม่ได้ และไม่สามารถทำได้ อยากจะได้สิทธิเต็มเมือง ก็ควรกลับไปใช้ที่ประเทศพม่า ประเทศไทยไม่ใช่สถานที่ที่จะมาเรียกร้องอะไรตามใจชอบ เคยรู้สึกว่าคนพม่าน่ารัก แถวบ้านก็มีคนพม่ากะเหรี่ยงมาทำงานเยอะ แต่ถ้ามาเรียกร้องอะไรที่มันมากเกินไป วุ่นวายมากเกินไป ความคิดก็เริ่มจะเปลี่ยนไปแล้ว ท่านต่อมาบอกนะครับว่ามันมีเส้นบางๆ แบ่งระหว่างคำว่าสิทธิมนุษยชน กับคำว่าเห็นแก่ได้ ไร้มารยาทนะคะ มาอาศัยประเทศเขาอยู่ ก็ควรจะรำลึกไว้เสมอว่าต้องเจียมตัว เกรงใจพวกเราบ้าง อย่าเรียกร้องอะไรเกินเหตุ จะคิดจะทำอะไร ก็อย่าให้มันเกินหน้าเกินตาเจ้าของบ้าน สิ่งที่คุณกำลังคิดมันเท่ากับการล่วงละเมิดอธิปไตยของประเทศเราเลยนะคะ ไม่มีประเทศไหนให้สิทธิต่างด้าวมากกว่าพลเมืองของประเทศตัวเองหรอก ลองคิดในมุมกลับกัน ถ้าคุณเป็นคนไทย คุณจะรู้สึกอย่างไร ถ้าเห็นต่างด้าวมาเรียกร้องขนาดนี้ แทนที่จะมาเรียกร้องเอากับเรา ทำไมไม่กลับไปต่อสู้เพื่อประเทศของตัวเอง ไปทำประเทศตัวเองให้ดีขึ้นล่ะคะ แผ่นดินนี้บรรพบุรุษเราปกป้องมา เจริญขึ้นก็เพราะปู่ย่าตายาย พ่อแม่เราคนไทยช่วยกันคิดพัฒนาเพื่อลูกหลาน ไม่ใช่เพื่อต่างด้าวแบบพวกคุณ อย่ามามักง่าย คิดชุบมือเปิบ ขอสิทธิเท่าเทียมกับคนไทยเลยค่ะ ทุกวันนี้เรารำคาญกับพวกพม่ามากพอแล้ว พอสงสารช่วยเหลือ ได้คืบก็จะเอาศอก เรียกร้องไม่รู้จักพอ อย่าให้เรารังเกียจพวกคุณไปมากกว่านี้เลย อย่าเอาสันจุดๆๆแบบพวกอพยพในยุโรปมาปรับใช้ ระวังจุดจบมันจะไม่สวย เหมือนปลาหมอคางดำ หากคนไทยหมดความอดทนเมื่อไหร่ พวกคุณจะอยู่กันลำบาก ซึ่งนี่ครับก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนจากคนไทยนะครับที่ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่เกี่ยวข้องกับโพสต์การเรียกร้องของกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาที่ต้องบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะเดือดพอสมควรนะครับท่านผู้ชมนะครับดูคลิปวันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อแสดงความคิดความเห็นกันได้เลย มันจะดีมากเลยนะครับถ้าหากว่ามีใครใจดีช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เพื่อเล่าเรื่องต่างๆ ที่คนไทยหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนแชร์ประสบการณ์ร่วมกันใต้คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าหากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับหมอกด้วยแล้วกันนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ